สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราชฉบับที่ 5 วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายงานว่า พระอาการโดยทั่วไปดีขึ้นตามลำดับ พระชีพจรและความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ อุณหภูมิพระวรกายลดลงอีกจนเกือบเป็นปกติ พระอาการเจ็บแผลผ่าตัดลดลงมาก เคลื่อนไหวพระวรกายได้ดีขึ้น หายพระทัยปกติ เสวยพระกยาหารได้บ้าง คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะ และสารอาหารเสริมทางหลอดพระโลหิต ผลการตรวจพระโลหิตติดตาม ปรากฏว่าภาวะติดเชื้อน้อยลงอีก เป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2557